สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ จะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าทำไม ความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยหรือที่เรียกว่า เอ ซี เนี่ย มีค่าเท่ากับ v กำลังสองส่วน r นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าวิธีพิสูจน์เนี่ยที่จริงมีหลายวิธีมากนะครับแต่ว่านี้จะทำวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็เข้าใจได้ในระดับมัธยมนะครับที่แบบว่า เราไม่ต้องมา diff มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเนาะไม่ต้องใช้แคลคูลัสก็ได้นะครับโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเราบอกว่าถ้าเราให้นะครับ วงกลมอันนี้มันคือส่วนหนึ่งของวงกลมครับที่จริงมันเป็นวงกลมนะอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยที่จริงมันเป็นวงกลมนะครับ ที่จริงอันนี้มันเป็นวงกลมหนึ่งอันนะแต่ผมอ่ะ ก็ ลบออกนะครับให้มันเหลือแค่ส่วนนี้ เนี่ยที่จริงมันจะเป็นวงกลมแบบนี้ครับ แต่ลบออกให้มันเหลือแค่เสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับโอเคเนาะอันนี้พอมองภาพออกนะครับทีนี้แปลว่าอันนี้ก็ผมก็บอกว่าถ้าเป็นวงกลมเนี่ยมันก็ต้องมีรัศมีเป็นรัศมีเป็น r เนาะเพราะฉะนั้นผมก็ให้อันนี้รัศมีเป็น r อันนี้ก็รัศมีเป็น r เหมือนกันนะครับแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นมุมเซตา นี่ครับ ทุกคนครับถ้าสมมติว่าหลังจากนี้ผมบอกว่าเวกเตอร์เนี้ยเวกเตอร์ความเร็วเนี่ยนะครับมันตั้งฉากกับเวกเตอร์ r นี่นะไอ้ตั้งฉากกับรัศมีเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะตั้งฉากเหมือนกันนี่ครับอันนี้ตั้งฉากกันอันนี้ตั้งฉากกัน เราจะสามารถเขียนอย่างนี้ได้เลยนะ นะครับเราจะสามารถบอกว่า ผมเอาเวกเตอร์นี้มาครับเวกเตอร์นี้ คัดลอกนะครับมาวาง เวกเตอร์นี้ แล้วก็เอาเวกเตอร์นี้มาวางครับ นี่ โอ้ยโทษทีนะครับ เวกเตอร์นี้ทุกคนครับเชื่อไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะต้องทำมุมเซตาเหมือนกัน นี่ ขั้นแรกเราต้องเชื่อก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นเนาะ สมมติว่าเรามีวงกลมอย่างนี้อ่ะ วงกลมแบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมขอเลื่อนมันแล้วกันนะครับ อย่างนี้อ่ะสมมติอย่างนี้นะทุกคนจะเห็นแล้วเนาะว่าอันนี้คือจุดศูนย์กลางเนาะ อย่างนี้นะถ้าสมมติผมบอกว่าอ่าตรงนี้แล้วกันตรงนี้ นี่ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือเวกเตอร์อ่ะสมมติว่าผมให้ชื่ออ่ะผมตั้งชื่ออะไรแล้วกันว่าถ้าสมมติผมบอกว่าอันนี้คือ วี หนึ่ง นะอันนี้คือ วี หนึ่ง อันนี้คือ วี สอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ วี หนึ่ง อันนี้ก็คือ วี สอง อ่ะผมบอกว่าอันนี้คือ วี หนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นถ้าผมมีเวกเตอร์อีกอันหนึ่งเนาะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ตั้งฉากนะ อันนี้เป็น วี สอง ทุกคนเห็นไหม ถ้าผมบอกว่าถ้าตรงนี้มันเป็นมุมเก้าสิบทุกคนดูนะถ้าตรงนี้มันเป็นมุมเก้าสิบ มันเป็นอ่ะสมมติไอ้ตรงนี้เป็นมุมเซตาอ่ะตรงนี้นะเอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้เป็นมุมเซตาเนี่ย ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้เซตาตรงนี้มันคือเก้าสิบองศาใช่ไหมใช่เราก็จะเห็นแล้วว่าไอ้เวกเตอร์เนี้ย เนี่ยกับเวกเตอร์เนี้ยมันก็ต้องตั้งฉากกันใช่ไหม ทันไหมครับนี่ไง โอ้ยโทษทีไอ้เวกเตอร์เนี่ยมันก็ต้องตั้งฉากกันซึ่งมันก็ต้องตั้งฉากเป็นมุมเซตาเหมือนกัน ซึ่งเซตามันก็คือเก้าสิบองศานั่นเอง โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ผิดอะไรนะครับที่ผมจะเขียนแบบนี้ได้ ทันไหมทุกคน อ่าได้เนาะได้เนาะเข้าใจเนาะอันนี้นะครับก็เราสรุปได้แล้วนะว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ วี หนึ่ง กับ วี สอง มันก็ต้องทำมุมเซตากันด้วยนะครับ ทีนี้ทีนี้ ทุกคนครับถ้าผมบอกว่า ผมให้อันนี้นะเป็นเดลต้า v เลยเพราะว่ามันคือผลต่างของสองเวกเตอร์นี้นะครับ ส่วนนี้ผมให้ยาวเป็นอ่า อ่าเป็นเดลต้า v เลยก็ได้นี่ครับ ส่วนนี้นะ เอาเอาสีใหม่ดีกว่าเนาะเอาสีเอาเอาสีน้ำเงินแล้วกัน นี่ครับ เวกเตอร์นี้ นี่ครับผมก็ให้ยาวเป็นเดลต้า v เวกเตอร์สีน้ำเงินนี่เป็นเดลต้า v ได้เลยนี่ครับ โอเคนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็ได้ว่าเวกเตอร์ r อ่ะสมมติผมเวกเตอร์ r ผมก็ก๊อปสองคนนี้มานะ อุ้ย ก๊อปสองคนนี้มา นี่ อันนี้ผมก็ว่าบอกว่าอันนี้ก็คือเดลต้า r เหมือนกันคน นี่ครับถ้าอันนี้มันคือ r นะตรงนี้คือ r ตรงนี้คือ r เพราะฉะนั้นอันนี้ขนาดของมันก็คือเดลต้า r นั่นเอง ทุกคนครับฟังดีๆนะประเด็นนี้สำคัญมากถ้าสมมุติว่าไอ้เดลต้า r เนี่ยจากที่เราเคยรู้ว่า v เนี่ยมันเท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมทุกคน v เนี่ยมันเท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมเพราะฉะนั้น s เนี่ยมันเลยเท่ากับ vt ใช่ไหม ทุกคนครับถ้า วี หนึ่ง มันเท่ากับ วี สอง เนี่ยแล้วแล้วมุมเซตามันเป็นมุมเล็กๆทุกคนครับมุมเซตาเป็นมุมเล็กสมมตินะ เรามองอย่างนี้นะครับมุมเซตาเป็นมุมเล็กๆเนี่ยสมมติว่ามุมเซตามันเล็กๆมากๆเนี่ย แปลว่าส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยทุกคนครับส่วนนี้ ส่วนนี้นะ มันก็คือเดลต้า r ของเราใช่ไหม มันแทบจะเป็นเส้นตรงเลยใช่ไหมครับถ้ามุมมันเล็กมากๆนะถ้ามุมมันเล็กมากๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็พูดอย่างนี้ได้เลยว่าดูนะครับเราก็สามารถบอกว่าตัวเดลต้า r เนี่ยมันก็คือ s นั่นแหละเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมถ้าผมจะเขียนอย่างนี้ดูนะครับสำคัญนะประเด็นนี้นะ มันก็จะเท่ากับ v delta t นั่นเองนี่ โอเคไหมครับ ได้เนาะได้เนาะทุกคนอ่ะทีนี้ผมอยากให้หน้าตามันคล้ายๆกันเนาะผมก็ผิดผ่านรูปนี้แล้วกันให้มันเป็นอย่างนี้ ทุกคนโอเคไหมเราจะได้เทียบให้มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายได้นะครับ อันนี้ผมขอลบออกแล้วกันนี่ ให้เป็นอันนี้เขียนใหม่นะอันนี้เป็น วี หนึ่ง อันนี้เป็น วี สอง อันนี้เป็น delta v นี่ โอเคไหม ทุกคนครับก็ผมบอกแล้วว่าถ้า วี หนึ่ง มันเท่ากับ วี สอง มันจะเป็น v ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นนะผมสามารถพูดอย่างนี้ว่าจากสามเหลี่ยมคล้ายนะเอานะผมใช้สามเหลี่ยมคล้ายแล้วนะครับ จากสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ย ผมก็จะพูดได้ว่าอ่าผมเอา delta v ส่วน v ก็ได้นี่ delta v นะครับส่วน v v ไหนก็ได้นะ v ใด v หนึ่ง ส่วน v อย่างนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับใครครับ อ่า delta r เนาะทุกคนเนาะ เดลต้า R ส่วน R นั่นเองนี่ครับ ทุกคนแต่เราจะเห็นอยู่แล้วเนาะว่าไอ้ไอ้เดลต้า V ส่วน V เนี่ยเดลต้า R ของเรามันคือใครครับ V เดลต้า T ใช่ไหมส่วนด้วย R แบบนี้ใช่ไหม นี่ครับ ทุกคนเราก็ย้ายอันนี้ขึ้นมาสลับกันนะอันนี้เป็นเดลต้า V ผมเอาเดลต้า T ลงมาหารนะครับ แล้วก็เอา V เนี่ยขึ้นไปคูณอันนี้ก็จะกลายเป็น V คูณ V ส่วน R แบบนี้ นี่ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนครับไอ้ V V คูณ V มันก็จะกลายเป็น V กำลังสองส่วน R เนาะทุกคนซึ่งทุกคนเห็นไอ้เทอมนี้ไหม เทอมนี้ มันก็คือเดลต้า V ส่วน T การเปลี่ยนแปลงความเร็วกับเวลามันก็คือใครครับมันก็คือความเร่งนั่นเอง ทันไหมครับเราจะเรียกความเร่งนี้ว่าความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ได้แล้วว่าอันนี้นะเราจะรู้แล้วว่าอันนี้คือ เอ ซี นั่นเอง ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้เลยว่านะครับเพราะฉะนั้นนะ เอ ซี ของเราเนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ v กำลังสองส่วน r แบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือที่มาของคำว่า v เท่ากับ เอ ซี เท่ากับ v กำลังสองส่วน r โอเคนะครับก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยวิดีโอนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับใครถ้าดูไม่ทันนะครับว่ามันเร็วเกินอะไรอย่างเงี้ยก็พวกเราก็ลอง stop วิดีโอแล้วก็คิดตามก่อนก็ได้นะครับ โอเคเนาะทุกคน ก็ตามนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็วิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ครับเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปครับผม สวัสดีครับ